สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้นิทานก่อนนอนปู่ตุ๋ยจะมาเล่าเรื่องเด็กชายกับหมาป่า กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเด็กชายคนหนึ่ง มีนิสัยซุกซน ชอบปีนหลังคาอยู่เป็นประจำ และวันนี้ก็เช่นกัน เขาก็ปีนหลังคาขึ้นไป ขึ้นไป แล้วก็ขึ้นณเดียวกันนั่นเอง ก็มีหมาป่าตัวหนึ่ง มันก็เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนมา แถวที่เขาปีนหลังคาอยู่ เด็กชายแสนซนเห็นดังนั้น จึงร้องตะโกนขึ้นมาว่า เฮ้ย เจ้าหมาป่าหน้าโง่ ใครๆต่างก็กลัวเจ้ากันทั้งนั้นน่ะ มีแต่ข้านะที่ไม่กลัวเจ้าแม้แต่น้อยเลย เจ้าหมาป่า มันได้ยินเสียง มันก็จึงแหงนขึ้นไปมองบนหลังคานั้น เด็กชาย มันจึงตะโกนท้าทายหมาป่าขึ้นมาอีกว่า <laughs> แน่จริง เจ้าก็ขึ้นมาจับข้ากินสิ แต่คงยากหน่อยนะ เพราะเจ้าไม่รู้วิธีการปีนขึ้นมาบนหลังคานี้หรอกใช่ไหม เจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่า พอได้ยินอย่างนั้น มันก็หัวเราะ <laughs> เจ้าเด็กน้อย ข้าไม่รู้วิธีปีนขึ้นไปบนหลังคาหรอกเจ้าหนู แต่ข้าจะคอยดูที่ว่า เจ้าจะได้ลงมาเมื่อไหร่ เมื่อข้าคอยเจ้าอยู่ข้างล่างนี่แหละ แต่เมื่อเจ้าลงมา ข้าก็อยากจะรู้นะว่า เจ้าจะหนีรอดจากกรงเล็บและเขี้ยวอันแหลมคมของข้าไปได้หรือไม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนอวดดี ไม่มีทางรอดพ้นจากหายนะได้ จำไว้นะครับเด็กๆฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องจันทโครพนะครับเด็กๆ